สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผมอ่ะ มื้อนี้ก็ อ่า วันที่เก้า กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าครับ เอฟ ซี ผมพ่อไสวกะ ฝัน กะเลยฟ้าวมาออกคลิปให้ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนย่านลืมครับแต่ปานนั้นก็ยังสิจำได้เบิดคือบ่กับบ่ฮู้ครับ เอฟ ซี ผมเพราะว่าฝันยาว ฝันยาวคันบ่เล่ารายละเอียดให้เบิดนะครับเนาะกะสิบ่ อัน บ่ฮู้ที่ไปที่มาของตัวเลขครับ เอฟ ซี ผมก็เลย สิเล่ารายละเอียดให้ฟังเลยครับเด้อก่อนสิเข้าไปชมคลิปก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ เอฟ ซี ครับผม อ่าความฝันก็คือความฝันครับบ่ฮู้ว่ามันสิ แม่นคือเก่าบ่นะครับเนาะวันสิตรงคือเก่าบ่เพราะว่างวดที่ผ่านมาว่าหั่นก็ อ่าโค้งสุดท้าย มื้อสุดท้ายก็ฝันว่า อ่าเขามายกป้ายขึ้นให้เบิ่งเก้าสองเจ็ด นะครับเนาะแต่ต่องวดกับฝันได้หกตัวคือสองเจ็ดเก้า เก้าเก้าเก้าเจ็ด หกตัวมันก็ออกแค่สองตัวครับพี่ผมเออแต่ว่ามันก็มีตั้งแต่สองเจ็ดเก้าเท่านั้นเนาะครับเนาะเก้าเก้าเก้าเจ็ดมันก็เห็นว่ามันเลขตัวเดียวกันเบิดนะครับพี่ผมตัดเก้าออกเหลืออย่างละตัวมันก็ได้สองเจ็ดเก้าท่าน ครับเนาะงวดที่ผ่านมาก็แม่นอยู่เนาะครับเขาสองตัว เอฟ ซี พี่โชคมีหมานน้ำบ่ครับ เอฟ ซี ผม มางวดนี้ครับ เอฟ ซี ผม ฝันฝันแล้วครับ เอฟ ซี ผมอ่าพิจารณามึงเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมความฝันก็คือความฝันพอไว้กับบ่ฮู้ว่ามันสิ แม่นบ่แม่นเนาะครับเนาะเกิดว่างวดที่แล้วแม่นงวดมาต่อมามันบ่แม่นก็มีเด้ครับแต่ว่างวดนี้ ฝันเห็นเป็นตัวครับ เอฟ ซี ครับผม ฝันว่าพ่อไหวไป ที่ไปไสบุ กับ ผู้หญิงผู้หนึ่งจากผู้หญิงคนจะเป็นผู้ใดครับ เอฟ ซี ครับ ไปละ อ่า มันมีทางทางทางหนึ่งแยกขึ้นถึงผู้ ทางหนึ่งหันแยกลงไปอ้อมผู้ลงข้างล่างแต่พ่อไหวบ่ไปพ่อไหวตัดสินใจย่างขึ้นผู้ กับผู้หญิงผู้นั้นไปผู้หญิงผู้นั้นย่างก่อน ครับ เอฟ ซี ผมย่างก่อน ก็เลย ย่างขึ้นไปน้ำ น้ำก้นเขาเข้าไปว่าทำไป คือว่าคล้ายๆว่าผู้หญิงนั่นเป็นเมียของพ่อไหวจังซี่ล่ะแต่ว่าบ่ฮู้จักเขาจะเป็นผู้ใดนะครับในความฝันน่ะว่าเป็นผัวเมียกันแต่ว่าในความรู้สึกบ่ฮู้จักว่าชื่อหยังว่าซั่นครับ เอฟ ซี ผม พอย่างไปย่างขึ้นไปบาดนี้ น้ำมันจักมาได้ใส่กับท่วมฮอดครึ่งผู้ ท่วมปึ๊บ ในความฝันของพ่อไปว่าเออมันเป็นขี้ฝาคือแม่นน้ำว่าซั่นว่า รถทดลอง อัน ผมมีโขดหินโขดหนึ่งอยู่นะครับก็เอาขาไปแกงแกงน้ำเอาตีนนะครับที่ผม ไป ย่างเมืองวันเป็นน้ำอีดีบอกไปกล้วยปุ๊บเผ็ดเป็นน้ำอู้น้ำอีดีตัวนี่บ่มันขี้ฝาตัวว่าซั่นครับ ฝันอยู่สูงๆคุณนะครับแล้ว ผู้หญิงผู้นั้นอ่า อุ้มลูกเอาลูกไว้ทั้งหนาสิครับ เอฟ ซี ครับผมที่แรกอุ้มไว้ทั้งหนาพอพอไว้ก็ย่างน้ำก้นไปนะครับเนาะ บัดนี้ เพิ่นได้ยกลูกขึ้นหนึ่งสิ หยอกลูกอะนะหยอกลูก ลูกนั่นเอียะ ครับ เอียะ เอียะออกมาหัน ลงลาดโตเพิ่นก็มาถือพ่อไว้พร้อมพ่อไว้อยู่ข้างหลังนะอยู่ใกล้ๆกันนะถือพร้อมก็เลยว่าเอามาพี่มาพี่สิมาอุ้มอุ้มเอาดอกลูกว่าซั่นครับพี่ผม บัดนี้ ก็เลย บ่ได้อุ้มเขาบ่ให้อุ้ม ฮู้แต่ว่าเด็กน้อยเอียใส่ทึ่งพ่อทึ่งแม่เต็มเบิดว่าซั่นครับ ก็เลยย่างไป ย่างไปบัดพันมีผู้หนึงโทรมา อ่าโทรมาว่าสิพาไปเอาเลขครับพี่ผมไปเอาเลขว่าซั่นอ่า อันเจ้าอยู่ไสซั่นว่าห้วยข่อยก็อยู่นี่แหล้วอยู่ซั่นอยู่อพาร์ตเมนต์นี่แหล้วว่าซั่นว่า อันข่อยสิไปเข้าห้องน้ำบ้านเจ้าได้บ่ว่าซั่นว่าเฮาค่อยไปพร้อมกันว่าซั่น จักลงมาบ้านตะหึงอันนี้ความฝันนั่นก็ได้ จักลงมาอยู่บ้านตะหึงอัน ไอ้หลังจากลงจากผู้มาอยู่บ้านตะหึงครับบ่ฮู้ครับก็เลยว่า บ่ต้องเข้าไปดอกในบขสว่าซั่นว่าครับมันสิผ่านบขสใหม่มาอุดรบขสอุดรใหม่นะครับผ่านมา สิบ่ฮอดสี่แยกข่อยอยู่ข้างทางนี่ล่ะว่าซั่นครับ จักมันอยู่ข้างทางกันจักเป็นหยังค่อยไปอยู่ข้างทางหั่น เขาหังกะจักมาบ่มาจักเข้าห้องน้ำหรือบ่ห้องน้ำบ่เข้า ก็พากันไปเอาเลขครับอีซี่ผม พากันไปเอาเลข แต่มันผู้ใดเขาว่ากันได้บ่ฮู้จักเลยครับอีซี่ผมบ่ฮู้จักเขาเจ้าเลยเขาเจ้ามาหาน ว่านั่งรถไปนั่งพระเจ้าหั่นแล้วซั่นนั่งรถไปไปจอดข้างป่า สิพากันไปเอาเลข ไปแล้ว ว่า ย่างเข้าไปในป่าเราไปเห็นนั่นจอมปลวกไหมครับจอมปลวกขาวๆจนปุ้นบักไงเลย ไปนั่งลง เขาเจ้าก็เอาศาสตร์เอาหยังปูลงพ่อให้ผัดยืนอยู่ครับ ยืนอยู่ คือพ่อสิมาเอากล้องมาตั้งครับสิมาตั้งกล้องสิถ่ายว่าซั่นว่าอ้าวมันก็เนี่ยเฮ็ด YouTube เนาะครับมันก็สิส่งสิเป็นก็เลยไปถ่ายทำออกมา ไปถ่ายอันมองเขาเจ้าเฮ็ดเขาเจ้าเอามือลูบอัน มือลูบจอมปลวกหั่นครับพี่ผม โอ้ยเห็นชัดสัตว์ครับ แต่ว่าพอไหวบ่ปากเป็นคนเป็นคนบ่ปากยังไงบุ เป็นคนบ่ปากบ่หยังเห็นเห็นตัวเลขแล้วก็บ่ปาก ผู้หนึงหันว่า ปันผู้ผู้ผู้แรกหันเนาะกลับมาเพิ่นว่าวู้คักแท้ซั่นว่าเลขงามซั่นว่า อัน มีผู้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 นั่งอยู่ข้างเลยถามตัวใดแล้วว่าซั่นว่า นี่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 ว่าซั่นซี้ใส่เนาะครับเนาะพอไอ้ก็เลี้ยวเห็น อ่าหนึ่งห้าสี่ ครับไอ้ซี่ผม หนึ่งห้าสี่ อันผู้ ผู้นั่งอยู่ข้างข้างซ้ายหั่น ครับก็เลยว่าโอ้อยู่ข้างล่างก็มีอยู่ข้างล่างก็มีว่าซั่นว่าอยู่ข้างล่างมันตัวใดว่าซั่นว่าอยู่ข้างล่างใสๆว่าซั่นว่าผู้หนึงว่า นี่นี่นี่ว่าซั่น หกห้าหนึ่งว่าซั่นอ่าผู้ผู้ว่าอยู่ข้างล่างหกห้าหนึ่งครับพี่ผม ผู้ เอ่อแรกหั่นผู้ผู้ผู้ทำพิธีหั่น ผู้นั้นว่า หนึ่งห้าสี่ แต่ว่าผู้ อ่าผู้อยู่ข้างๆข้างซ้าย ว่าหกห้าหนึ่ง ครับพี่ผม ได้เลขแล้ว พอไว้กับท้ายคลิปว่าสันว่าได้เวลาพอดีว่าสันครับพี่ผม ได้เลขแล้วก็เลยพากันกลับมา พอไว้ละฟ้าว บ่บ่เฮ็ดฮอดคลิปฮอดหยังว่าสันว่าสวยมากสันในความฝันนะครับพี่ผม ฝันยาวเด้ครับฝันยาวเด้ ตื่นขึ้น นะตื่นขึ้นมาแล้วปุ๊บฟ้าวไปซื้อเลข ครับ ซื้อพอไอ้ไปซื้อหัน อ่าไปซื้อเลขในร้านเขานะครับพี่ผม ห้าสี่หนึ่งหนึ่งสี่ห้าให้ว่ากลับหกประตูนะ ครับพี่ผม กลับหกประตู นะครับเนาะแล้วก็ ไอ้ หกห้าหนึ่งนี่ จักได้ซื้อบ่ได้ซื้ออันหกห้าหนึ่งแต่ว่ายากน้ำมันยากง่ายยากยากน้ำหกประตูนี่แหละ ซื้อแล้วเรียบร้อยแล้ว กลับมาท่านว่า เขาเราเอาเอา ผู้ใส่ผู้หนึ่งจะมาแต่ใส่กับผ้าผ้าเข้าตลาด ผ้าเข้าตลาดแล้วผ้ากันไป ไอเห็นเนื้อ กองบักไงครับเต็ม แค่เขานั่งกันไหมแค่พวกนี้เต็มแค่นั้นแหละครับ เพราะอะไรเพราะอะไรเห็นแล้วโอ้ยขี้เดียด <laughs> มันเป็นเอเล่อยู่เนื้อแดงจึ้งครึ่งครับพี่ผมขี้เดียดเนื้อเขาเออ แต่ว่าเขาเลยไปซ้อยเอาเนื้อมาให้พ่อไหวเป็นคนฝัก ปล่อยกับฟากเนื้ออยู่นั่นแหละ ปัดไปเห็นตับมัน เห็นตับมันซ้ำนี่แหละครับพี่ผม ปาดเอาตับมันยำ <laughs> ว่ากินตับมันสีแซ่บว่าท่าน <laughs> ปาดเอาตับมันยำ <laughs> ในความฝันน่ะยำตับมันมันเลยเป็นอีเลีย พอไว้ไปค่ายตั้งแต่น้ำมันออกแต่ว่าตับมัน จักกืนบ่กืนครับพี่ผมจักกืนบ่กืน เขา เขาละว่า เลขออกแล้วว่าท่านว่า เอาออกตัวไหนแล้วว่าท่านว่า เลขออกสี่ห้าหนึ่งว่าท่านอ่า พอไหวแล้วโอ้ถือเลขตัวนี่ว่าซื้อ ถือเลขแล้วสี่ห้าหนึ่งว่าท่านว่าซื้อหกประตูไว้ว่าท่านว่ามีสี่ห้าหนึ่งถือแล้วก็บ่ปากปุ๊บไปบ่ปากเลยครับพี่ผม ปุ๊บไปก็บ่ปากนะครับเนาะอ่าการ พากัน จักกินบ่กินเนื้อแต่ว่าเห็นกองเนื้อกองบักไง แล้วก็ได้ฟักเนื้ออยู่ พอไว้กันยำแต่ตับมันหั่นล่ะนะแต่ว่าดีใจแล้วว่าเจ้าของถือเลข ครับ ก็เลยย่างไปอีกครับพี่ผมย่างไป ไปเอาเขาบัดนี้ เขาเขาเจ้าเขาเจ้าหนึ่งไว้กำลังอายทวนทวนทวนอยู่นะสิมากินกับก้อยเนื้อ <laughs> สิมากินกับก้อยเนื้อก็เลยไปเอาเขา พอดี จก อ่าจกเขานะครับพี่ เขาเจ้าหนึ่งก้อนๆเนี่ยผัดบ่เอาหลายเขาอะนะ ผัดเอามาพ่อกรอบนึงนี่แหละ เอามาคั่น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 ใส่ถ้วยที่ห่อเขาไปกินกับก้อยเนื้อครับพี่ผม แจ็คห่อมากบ่ห่อมากครับพี่ครับผม เพราะไว้แต่ตื่นก่อน แต่ว่าดีใจแต่ว่าเจ้าของถือแล้วว่าสั่น ห้าเอ้หนึ่งห้าสี่ อ่าเลขมันเป็นเลขบ่งามเลขคนบ่มักครับพี่ผมแต่ว่าหกห้าหนึ่งหัน จักได้ซื้อบ่ได้ซื้อแต่ผู้เขาบอกเขาบอกว่าเลขมันออกหนึ่งห้าสี่ ดีใจแล้วว่าเจ้าของถือเลขเนาะครับเนาะอืม ไปย่างเข้าตลาดไป เอาเนื้อยังมากินก้อนก้อยเนื้อก็เลยคิดว่าเลขตัวนี้เข้าแล้วครับพี่ผม คิดว่าเข้าแล้วล่ะ เพราะว่ามันเห็น กองเนื้อกองบักไง เต็มเต็มแค่เลยว่าไอ้กองเนื้อแดงจึ้งครึ่ง เนื้อแดงครึ่งครับ เนื้อแบบไหนกับสีไหนสีนั่นแหละครับพี่ผมแต่การเจ้าของได้ยำพร้อมฟัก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 ลาบ ฟักลาบฟักไปเต็มเคียงเลยเจ้าของเอา ตับมันมากินพร้อมครับ เอฟ ซี เลขกับเขาแล้วครับ เอฟ ซี ผม แต่ว่าสิเขาสามตัวหรือสองตัวกับบ่หูเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ผมก็เลยเมื่อนี้ก็เลยมาออกคลิปให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับเนาะ โตที่เขาบอกว่ามันออกแล้วคือหนึ่งห้าสี่ ตัวนี้พ่อไว้ว่าพ่อไว้ซื้อไปแล้วครับที่จริงที่จริงหัน ซื้อไว้ตั้งแต่ไอ้ ไอ้นั่นเนี่ยครับบ่ได้หกบ่ได้หกประตูก็คงจะได้ไปหมุนหกประตูแล้วครับอีที่ผมแต่ว่าซื้อไว้แล้ว เจ้าของไปซื้อไว้แล้วนะครับหลังจากซื้อเลขมาแล้วก็ฝันดีตลอด อ่าเห็นว่าฝันเง่าครับหลังจากหันมากับฝันได้ค่าคืบค่าได้นี่แหละ แล้วก็มาตื่นนอนมานอนตื่นดูนะครับเนาะ ฟันธงเลยครับอีซี่ผมโตเพิ่นบอกว่าออกแล้วล่ะหนึ่งห้าสี่นี่แหละนะครับเนาะเพราะไว้ก็สิเป็นยมใส่ตัวนี้แหละเพราะว่าความฝันเจ้าของ อ่าแต่ว่า หกห้าหนึ่งก็เสียไว้คือกันครับอีซี่ตัวนี้ตัวนี้เพิ่นบ่เว้าถึงในความฝันครับ เว้าถึงตั้งแต่ หนึ่งห้าสี่ตัวเดียวครับ เอฟ ซี ครับผม เอาก็ที่ให้ เอฟ ซี ฝันยังไงก็เห็นว่า เลขมันก็เข้าอยู่ตลอดครับ เอฟ ซี ผมนะ หนึ่งห้าสี่ครับ เอฟ ซี ผม ที่เพิ่นเห็นครั้งแรก แล้วคนที่สองคนที่นั่งอยู่ข้างขวามือหันเพิ่นก็ว่าซ้ายมือหันเพิ่นก็ว่า เห็นหกห้าหนึ่ง ก็เลยมี มีสองหางเลขสามตัวครับมันบ่มันต่อกันนะครับมันอยู่ลักษณะนี้แหละเลข ตัวเพิ่นเห็นผู้ผู้เพิ่นนั่งเอาเลขที่แรกเพิ่นเห็นหนึ่งห้าสี่แต่ผู้ผู้ที่สองว่าหกห้าสี่มันอยู่ต่ำกันนี่สิล่ะ อยู่ในจอมปลวก อันนี้มองเข้าไปเอาเลขอยู่ในจอมปลวกซื่อๆครับพี่ซี่ของบ่บ่อ่าคือสิบ่เกี่ยวกับจอมปลวกนะครับเนาะ เพิ่นไปนั่งเอาเลขอยู่จอมปลวกซื่อๆครับเพราะไว้ก็เลยตัดให้มีหนึ่งห้าหนึ่งสี่มีห้าสี่ นะครับ แต่ว่า หกห้าอันมันก็มีอยู่แล้วอยู่ในนี้นะครับนะครับมันออกคันเข้าตัดหลายมันที่เต็มหน้ากระดาษครับเพราะไว้บ่มัก ตัดหลายเลขหลาย มักเอา ซื้อแล้วครับซื้อไปเบิดแล้วนี่ ซื้อเบิดแล้วครับแต่ว่าตัวนี้ อ่าตัวนี้ก็ ซื้อลอตเตอรี่ไว้ครับพี่เชื่อผม นะครับเนาะ แต่ว่าตัวเน้นๆของพ่อไหวขึ้นหนึ่งห้าสี่นี่แหละ ครับ เอฟ ซี ครับ เอา เอฟ ซี กะพิจารณามึงนะครับเด้อ เอฟ ซี ผมเกือบลืมความฝันเจ้าของแต่บ่ฟ้าวมาเว้านี่มันลืมคักๆครับ เอฟ ซี ผมแต่ป่านนี้ก็ยังว่ามันเจ้าของสิ เอ่อลืมบ่นะครับเนาะ เอาโชคหมานร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีครับผู้ใดเชื่อความฝันของพ่อไสวพารวยก็ขอให้โชคหมานร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีด้วยครับเด้อความฝันก็คือความฝันครับเฮาก็บ่ฮู้ว่ามันสิแม่นหรือบ่แม่นสิตรงหรือบ่ตรงนะครับเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนมีแต่โชคตลาดนะครับขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีมากครับผม สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผมอ่ะ มื้อนี้ก็ วันที่เก้า กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าครับ เอฟ ซี ผมพ่อไสวกะ ฝัน กะเลยฟ้าวมาออกคลิปให้ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนย่านลืมครับแต่ปานนั้นก็ยังที่จำได้เบิดคือบอกกับบ่ฮู้ครับ เอฟ ซี ผมเพราะว่าฝันยาว ฝันยาวคันบ่เรารายละเอียดให้เบิดนะครับเนาะกะสิบ่ อัน บ่ฮู้ที่ไปที่มาของตัวเลขครับ เอฟ ซี ผมก็เลย สิเล่ารายละเอียดให้ฟังเลยครับเด้อก่อนสิเข้าไปชมคลิปก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ เอฟ ซี ครับผม อ่าความฝันก็คือความฝันครับบ่ฮู้ว่ามันสิ แม่นคือเก่าบอนะครับเนาะวันสิตรงคือเก่าบอเพราะว่างวดที่ผ่านมาว่าหั่นกะ อ่าโค้งสุดท้าย มื้อสุดท้ายก็ฝันว่า อ่าเขามายกป้ายขึ้นให้เบิ่งเก้าสองเจ็ด นะครับเนาะแต่ต่องวดกับฝันได้หกตัวคือสองเจ็ดเก้า เก้าเก้าเก้าเจ็ด หกตัวมันก็ออกแค่สองตัวครับพี่ผมเออแต่ว่ามันก็มีตั้งแต่สองเจ็ดเก้าเท่านั้นเนาะครับเนาะเก้าเก้าเก้าเจ็ดมันก็เห็นว่ามันเลขตัวเดียวกันเบิดนะครับพี่ผมตัดเก้าออกเหลืออย่างละตัวมันก็ได้สองเจ็ดเก้าท่าน ครับเนาะงวดที่ผ่านมากะแม่นอยู่เนาะครับเขาสองตัว เอฟ ซี มีโชคมีหมานนำบ่ครับ เอฟ ซี ผม มางวดนี้ครับ เอฟ ซี ผม ฝันฝันแล้วครับ เอฟ ซี ผมอ่าพิจารณามึงเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมความฝันก็คือความฝันพอไหวกับบ่ฮู้ว่ามันสิอ่า แม่นบ่แม่นเนาะครับเนาะเกิดว่างวดที่แล้วแม่นงวดมาต่อมามันบ่แม่นก็มีเด้ครับแต่ว่างวดนี้ ฝันเห็นเป็นตัวครับ เอฟ ซี ครับผม ฝันว่าพ่อไหวไป ที่ไปไสบุ กับ ผู้หญิงผู้หนึ่งจากผู้หญิงคนจะเป็นผู้ใดครับ เอฟ ซี ครับ ไปละ อ่า มันมีทางทางทางหนึ่งแยกขึ้นถึงผู้ ทางหนึ่งหันแยกลงไปอ้อมผู้ลงข้างล่างแต่พอไหวบ่ไป พอไหวตัดสินใจย่างขึ้นผู้ กับผู้หญิงผู้นั้นไปผู้หญิงผู้นั้นย่างก่อน ครับ เอฟ ซี ผมย่างก่อน ก็เลย ย่างขึ้นไปน้ำ น้ำก้นเขาเข้าไปว่าทำไป คือว่าคล้ายๆว่าผู้หญิงนั่นเป็นเมียของพ่อไหวจังซี่ล่ะแต่ว่าบ่ฮู้จักเขาจะเป็นผู้ใดนะครับในความฝันน่ะว่าเป็นผัวเมียกันแต่ว่าในความรู้สึกบ่ฮู้จักว่าชื่อหยังว่าซั่นครับ เอฟ ซี ผม พอย่างไปย่างขึ้นไปบาดนี้ น้ำมันจักมาได้ใส่กับท่วมฮอดถึงผู้ ท่วมปึ๊ด ในความฝันของพ่อไปว่าเออมันเป็นขี้ฝาคือแม่นน้ำว่าซั่นว่า รถทดลอง อัน ผมมีโขดหินโขดหนึ่งอยู่นะครับก็เอาขาไปแกงแกงน้ำเอาตีนนะครับที่ผม ไปยังเมืองวันเป็นน้ำอีดีบอกไปกล้วยปุ๊บเผ็ดเป็นน้ำอู้น้ำอีดีตัวนี่บ่มันขี้ฟ้าตัวว่าสั่นครับ ฝันอยู่สูงสูงนะครับแล้ว ผู้หญิงผู้นั้นอ่า อุ้มลูกเอาลูกไว้ทั้งหนาสิครับ เอฟ ซี ครับผมที่แรกอุ้มไว้ทั้งหนาพอพอไว้ก็ยังน้ำก้นไปนะครับเนาะ บัดนี้ เพิ่นได้ยกลูกขึ้นหนึ่งสิ หยอกลูกอะนะหยอกลูก ลูกนั่นเอียะ ครับ เอียะ เอียะออกมาหัน ลงลาดโตเพิ่นก็มาถือพ่อไว้พร้อมพ่อไว้อยู่ข้างหลังนะอยู่ใกล้ๆกันนะถือพร้อมก็เลยว่าเอามาพี่มาพี่สิมาอุ้มอุ้มเอาดอกลูกว่าสั่นครับพี่ผม บัดนี้ ก็เลย บ่ได้อุ้มเขาบ่ให้อุ้ม ฮู้แต่ว่าเด็กน้อยเอียใส่ซึ่งพ่อซึ่งแม่เต็มเบิดว่าสั่นครับ ก็เลยย่างไป ย่างไปบัดพันมีผู้หนึ่งโทรมา โทรมาว่าสิพาไปเอาเลขครับพี่ผมไปเอาเลขว่าสั่นอ่า อันเจ้าอยู่ไสท่านว่าห้วยข่อยก็อยู่อันนี้แล้วอยู่ท่านอยู่อพาร์ตเมนต์นี่แล้วว่าซั่นว่า อันข่อยสิไปเข้าห้องน้ำบ้านเจ้าได้บ่ว่าซั่นว่าเฮาค่อยไปพร้อมกันว่าซั่น จักลงมาบ้านตะหึงอันนี้ความฝันนั่นก็ได้ จักลงมาอยู่บ้านตะหึงอัน ไอ้หลังจากลงจากผู้มาอยู่บ้านตะหึงครับบ่ฮู้ครับก็เลยว่า บ่ต้องเข้าไปดอกในบขสว่าซั่นว่าครับมันสิผ่านบขสใหม่มาอุดรบขสอุดรใหม่นะครับผ่านมา สิบ่ฮอดสี่แยกข่อยอยู่ข้างทางนี่ล่ะว่าซั่นครับ จักมันอยู่ข้างทางกันจักเป็นหยังค่อยไปอยู่ข้างทางกัน เขาหังกะจักมาบ่มาจักเข้าห้องน้ำหรือบ่ห้องน้ำบ่เข้า ก็พากันไปเอาเลขครับอีซี่ผม พากันไปเอาเลข แต่มันผู้ใดเขาว่ากันได้บ่ฮู้จักเลยครับอีซี่ผมบ่ฮู้จักเขาเจ้าเลยเขาเจ้ามาหาน ว่านั่งรถไปนั่งพระเจ้าหั่นแล้วซั่นนั่งรถไปไปจอดข้างป่า สิพากันไปเอาเลข ไปแล้ว ว่า ย่างเข้าไปในป่าเราไปเห็นนั่นจอมปลวกไหมครับจอมปลวกขาวๆจนปุ้นบักไงเลย ไปนั่งลง เขาเจ้าก็เอาสาดเอาหยังปูลงพ่อไว้ผัดยืนอยู่ครับ ยืนอยู่ คือพ่อสิมาเอากล้องมาตั้งครับสิมาตั้งกล้องสิถ่ายว่าซั่นว่าอ้าวมันก็เนี่ยเฮ็ด YouTube เนาะครับมันก็สิส่งสิเป็นก็เลยไปถ่ายทำออกมา ไปถ่ายอันมองเขาเจ้าเฮ็ดเขาเจ้าเอามือลูบอัน มือลูบจอมปลวกหั่นครับพี่ผม โอ้ยเห็นชัดชัดครับ แต่ว่าพอไหวบ่ปากเป็นคนเป็นคนบ่ปากยังไงบุ เป็นคนบ่ปากบ่หยังเห็นเห็นตัวเลขแล้วก็บ่ปาก ผู้หนึงหันว่า ปันผู้ผู้ผู้แรกหันเนาะกลับเนาะเพิ่นว่าวู้คักแท้ว่าซั่นว่าเลขงามว่าซั่นว่า อัน มีผู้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 นั่งอยู่ข้างเลยถามตัวใดแล้วว่าซั่นว่า นี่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 ว่าซั่นซี้ใส่เนาะครับเนาะพอไอ้ก็เลี้ยวเห็น อ่าหนึ่งห้าสี่ ครับ เอฟ ซี ผม หนึ่งห้าสี่ อันผู้ ผู้นั่งอยู่ข้างข้างซ้ายหัน ครับก็เลยว่าโอ้อยู่ข้างล่างก็มีอยู่ข้างล่างก็มีสั่นว่าอยู่ข้างล่างมันตัวไหนสั่นว่าอยู่ข้างล่างใสๆสั่นว่าผู้หนึ่งว่า นี่นี่นี่สั่น หกห้าหนึ่งว่าสั่นอ่าผู้ผู้ว่าอยู่ข้างล่างหกห้าหนึ่งครับพี่ผม ผู้ เอ่อแรกหันผู้ผู้ผู้ทำพิธีหัน ผู้นั้นว่า หนึ่งหาสี่ อ่าแต่ว่าผู้ อ่าผู้อยู่ข้างข้างข้างซ้ายหัน ว่าหกห้าหนึ่ง ครับพี่ผม ได้เลขแล้ว พอไว้กับท้ายคลิปว่าสั่นว่าได้เวลาพอดีว่าสั่นครับพี่ผม ได้เลขแล้วก็เลยพากันกลับมา พอไว้ละฟ้าว บ่บ่เฮ็ดฮอดคลิปฮอดหยังว่าซั่นว่าสวยมากซั่นในความฝันนะครับพี่ผม ฝันยาวเด้ครับฝันยาวเด้ ตื่นขึ้น นะตื่นขึ้นมาแล้วปุ๊บฟ้าวไปซื้อเลข ครับ ซื้อพอไอ้ไปซื้อหั่น อ่าไปซื้อเลขในร้านเขานะครับพี่ผม ห้าสี่หนึ่งหนึ่งสี่ห้าให้ว่ากลับหกประตูนะ ครับพี่ผม กลับหกประตู นะครับเนาะแล้วก็ ไอ้ หกห้าหนึ่งนี่ จักได้ซื้อบ่ได้ซื้ออันหกห้าหนึ่งแต่ว่ายากน้ำมันยากง่ายยากน้ำหกประตูนี่แหละ ซื้อแล้วเรียบร้อยแล้ว กลับมาท่านว่า เขาเราเอาเอา ผู้ใส่ผู้หนึ่งจะมาใส่กับผ้าผ้าเข้าตลาด ผ้าเข้าตลาดแล้วผ้ากันไป ไอเห็นเนื้อ กองบักไงครับเต็ม แค่เขานั่งกันไหมแค่เป็นไงเต็มแค่นั้นแหละครับ เพราะอะไรเพราะอะไรเห็นแล้วโอ้ยขี้เดียด <laughs> มันเป็นเอเล่อยู่เนื้อแดงจึ้งครึ่งครับพี่ผมขี้เดียดเนื้อเขาเออ แต่ว่าเขาเลยไปซ้อยเอาเนื้อมาให้พ่อไหวเป็นคนฝัก ปล่อยกับฟักเนื้ออยู่นั่นล่ะ ปัดไปเห็นตับมัน เห็นตับมันซ้ำนี่แหละครับพี่ผมปาดเอาตับมันยำ <laughs> ว่ากินตับมันสีแซ่บว่าท่าน <laughs> ปาดเอาตับมันยำ <laughs> ในความฝันน่ะยำตับมันมันเลยเป็นอีเลีย พอไว้ไปค่ายตั้งแต่น้ำมันออกแต่ว่าตับมัน จักกลืนบ่กลืนครับพี่ผมจักกลืนบ่กลืน เขา เขาละว่า เลขออกแล้วว่าท่านว่า เอาออกตัวไหนแล้วว่าท่านว่า เลขออกสี่ห้าหนึ่งว่าท่านอ่า พอไหวแล้วโอ้ถือเลขตัวนี่ว่าซั่นว่าซื้อ <laughs> ถือเลขแล้วสี่ห้าหนึ่งว่าท่านว่าซื้อหกประตูไว้ว่าท่านว่ามีสี่ห้าหนึ่งถือแล้วก็บ่ปากอุบไปบ่ปากเลยครับพี่ผม อุบไปก็บ่ปากนะครับเนาะอ่าการ พากัน จักกินบ่กินเนื้อแต่ว่าเห็นกองเนื้อกองบักไง แล้วก็ได้ฟักเนื้ออยู่ พอไว้กันยำแต่ตับมันหั่นล่ะแต่ว่าดีใจแล้วว่าของถือเลข ครับ ก็เลยย่างไปอีกครับพี่ผมย่างไป ไปเอาเขาบัดนี้ เขาเขาเจ้าเขาเจ้าหนึ่งไว้กำลังอายทวนทวนทวนอยู่นะสิมากินกับก้อยเนื้อ เดี๋ยวมากินกับก้อยเนื้อก็เลยไปเอาเข่า พอดี จก อ่าจกเข่านะครับพี่ เขาเจ้าหนึ่งก้อนหัวเนี่ยผัดว่าเอาหลายเข่าอะนะ ผัดเอามาพ่อกรอบนึงนี่แหละ เอามาคั่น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 ใส่ถ้วยที่ห่อเข่าไปกินกับก้อยเนื้อครับพี่ผม แตกห่อมากบ่ห่อมากครับพี่ครับผม เพราะไว้แต่ตื่นก่อน แต่ว่าดีใจแต่ว่าเจ้าของถือแล้วว่าสั่น หาไอ้หนึ่งหาซี อ่าเลขมันเป็นเลขบ่งามเลขคนบ่มักครับพี่ผมแต่ว่าหกหาหนึ่งหัน จักได้ซื้อบ่ได้ซื้อแต่ผู้เขาบอกเขาบอกว่าเลขมันออกหนึ่งหาซี ดีใจแล้วว่าเจ้าของถือเลขเนาะครับเนาะอืม ไปย่างเข้าตลาดไป เอาเนื้อยังมากินก้อนก้อยเนื้อก็เลยคิดว่าเลขตัวนี้เข้าแล้วครับพี่ผม คิดว่าเข้าแล้วล่ะ เพราะว่ามันเห็น กองเนื้อกองบักไง เต็มเต็มแค่เลยว่าไดกองเนื้อแดงจึ้งครึ่ง เนื้อแดงครึ่งครับ เนื้อแบบไหนกับสีไหนสีนั่นแหละครับพี่ผมแต่การเจ้าของในยำพร้อมฟัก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 ลาบ ฟักลาบฟักไปเต็มเคียงเลยเจ้าของเอา ตับมันมากินพร้อมครับพี่เลขกับเขาแล้วครับพี่ผม แต่ว่าสิเขาสามตัวหรือสองตัวกับบ่หูเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ผมก็เลยเมื่อนี้ก็เลยมาออกคลิปให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับเนาะ โตที่เขาบอกว่ามันออกแล้วคือหนึ่งห้าสี่ ตัวนี้พ่อไว้ว่าพ่อไว้ซื้อไว้แล้วครับที่จริงที่จริงหัน ซื้อไว้ตั้งแต่ไอ้ ไอ้นั่นเนี่ยครับบ่ได้หกบ่ได้หกประตูก็คงจะได้ไปหมุนหกประตูแล้วครับที่ผมแต่ว่าซื้อไว้แล้ว เจ้าของไปซื้อไว้แล้วนะครับหลังจากซื้อเลขมาแล้วมันก็ฝันดีตลอด อ่าเห็นว่าฝันเง่าครับหลังจากหันมากับฝันได้ค่าคืบค่าได้นี่แหละ แล้วก็มาตื่นนอนมานอนตื่นดูนะครับเนาะ ฟันธงเลยครับพี่ผมโตเพิ่นบอกว่าออกแล้วล่ะหนึ่งห้าสี่นี่แหละนะครับเนาะเพราะไว้ก็สิเป็นยมใส่ตัวนี้แหละเพราะว่าความฝันเจ้าของ อ่าแต่ว่า หกห้าหนึ่งก็เสียไว้คือกันครับพี่ตัวนี้ตัวนี้เพิ่นบ่เว้าถึงในความฝันครับ เว้าถึงตั้งแต่ หนึ่งห้าสี่ตัวเดียวครับ เอฟ ซี ครับผม เอาก็ที่ให้ เอฟ ซี ฝันยังไงก็เห็นว่า เลขมันก็เข้าอยู่ตลอดครับ เอฟ ซี ผมนะ หนึ่งห้าสี่ครับ เอฟ ซี ผม ที่เพิ่นเห็นครั้งแรก แล้วคนที่สองคนที่นั่งอยู่ข้างขวามือหันเพิ่นก็ว่าซ้ายมือหันเพิ่นก็ว่า เห็นหกห้าหนึ่ง ก็เลยมี มีสองหางเลขสามตัวครับมันบ่มันต่อกันนะครับมันอยู่ลักษณะนี้แหละเลข ตัวเพิ่นเห็นผู้ผู้เพิ่นนั่งเอาเลขที่แรกเพิ่นเห็นหนึ่งห้าสี่แต่ผู้ผู้ที่สองว่าหกห้าสี่มันอยู่ต่ำกันนี่สิล่ะ อยู่ในจอมปลวก อันนี้มองเข้าไปเอาเลขอยู่ในจอมปลวกซื่อๆครับพี่ซี่ผมบ่บ่อ่าคือสิบ่เกี่ยวกับจอมปลวกนะครับเนาะ เพิ่นไปนั่งเอาเลขอยู่จอมปลวกซื่อๆครับพอไว้ก็ได้ตัดให้มีหนึ่งหาหนึ่งสี่มีห้าสี่ นะครับ แต่ว่า หกห้าอันมันก็มีอยู่แล้วอยู่ในนี้นะครับมันมันออกคันเข้าตัดหลายมันที่เต็มหน้ากระดาษครับเพราะไว้บ่มัก ตัดหลายเลขหลาย มักเอา ซื้อแล้วครับซื้อไปเบิดแล้วนี่ ซื้อไว้แล้วครับ แต่ว่าตัวนี้ อ่าตัวนี้ก็ ซื้อลอตเตอรี่ไว้ครับพี่ผม นะครับเนาะ แต่ว่าตัวเน้นๆของพ่อไหวขึ้นหนึ่งหาซีนี่แหละ ครับ เอฟ ซี ครับ เอา เอฟ ซี กะพิจารณามึงนะครับเด้อ เอฟ ซี ผมเกือบลืมความฝันเจ้าของแต่บ่ฟ้ามาเว้านี่มันลืมคักๆครับ เอฟ ซี ผมแต่ป่านนี้ก็ยังว่ามันเจ้าของสิ เอ่อลืมบ่นะครับเนาะ เอาโชคหมานำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีครับผู้ใดเชื่อความฝันของพ่อไสวพารวยก็ขอให้โชคหมานำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีด้วยครับเด้อความฝันก็คือความฝันครับเฮากับบ่ฮู้ว่ามันสิแม่นหรือบ่แม่นสิตรงหรือบ่ตรงนะครับนะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนมีแต่โชคตลาดนะครับขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีมากครับผม